โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินอย่างเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการรีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พ่อเราเดินมาให้ดูด้วยกันนะครับ ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวพ่อช่วย โผล่มาที่หน้าสวนของพ่อนะครับว้ามาเลย โอเค แล้วจะมาแล้วก็ถือเจ้าตัวนั้นมาเลยครับ ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เจ้า โอเค นี่ครับทุกคน นี่นะเจ้าคอก มัน ลืมชื่อ เจ้าตัวอะไรนะ นี่ คอกอาเทชนะ ถ้าอ่านชื่อผิดหรือถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคอกอาเทชผมเรียกอย่างนี้ด้วยกันนะครับ โดยผมจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตั้ง 5 ตัวนี้เลยครับ ตัวแรกก็คือ Ladybug หรือเป็นเต่าทองนะ พิกซี่ อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจ อิมเนี่ย เหมือนผมเคยเห็นในเรื่องนะ แต่จำไม่ได้เรื่องอะไรแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่น่าใช่ แล้วก็ Gleaming Spirit นะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นพิกซี่ร่างอัปเกรดแหละเนาะใช่ไหมครับ เพราะว่าเหมือนกัน แล้วก็ Cockatrice นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไก่มีปีกเหรอ ซึ่งพ่อเรานั้นก็ทำการได้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวต้นไม้ โหดที่โหดที่สุดในเกม ไม่ใช่ออโรวาวายนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใน seed pack นะครับ ตอนท้ายด้วยกัน ก็เดี๋ยวเราขอทำการวางเจ้าตัวแรกก่อนด้วยกัน ถ้างั้นขอปรับเปลี่ยนเป็นส่วนนี้ด้วยกันนะเปลี่ยนตัวที แล้วก็เดี๋ยวขอย้ายอันนี้ด้วยครับ มาที่ garden ใช่ไหมเดี๋ยวย้ายเป็นส่วนสองก่อน นึงเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถเจ้าตัวแรกกันก่อนนะครับ เจ้า Ladybug นะ ตอนนี้สัตว์ยังเต็มอยู่ ขอเคลียร์ด้วย Ladybug ไม่ได้โหดนะตัวเนี้ย ใช่ไหมครับ แต่ความสามารถต้องมาดูกันเอาเอง เป็นระดับ common นะครับ คือเขาจะทำให้พวก all flower หรือว่าผลที่เป็น type ประเภทดอกไม้ ทั้งหมดอะโตเร็วขึ้น 1.52 เท่า นั่นเราหมายถึงถ้าเราวางแบบพวกรีแลกลงไปอย่างเงี้ย ก็จะโตเร็วขึ้น ออกดอกเร็วขึ้นอย่างนี้นะน่าจะเป็น เฮ้ย เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าใครแบบทันอีเวนต์พึ่งอย่างเงี้ย แล้วมี Ladybug ตอนนี้ คุ้มครับ ผมก็ว่าทำไมผมเห็นเขาวาง Ladybug พร้อมกับปลูกพวกดอกไม้เต็มสวน โดยเฉพาะ sunflower เนี่ย เห็นเขาฮิตกันมากเลยนะ เพราะว่ามันโตไวเก็บไวนี่เอง มาดูตัวถัดไปกันนะคะทุกคนแต่ละขอทำการเก็บตุ๊กแกเอาไปให้พ่อเรากันก่อน เพราะพ่อผมมีเจ้าสิงโตทะเลนะ แต่ผมไม่มีใช่ไหมครับ ขอฝากไว้หน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวละครเอ้ย ตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ โทษทีติด Toilet Tower Defense มาหน่อย เจ้าพิกซี่นั่นเอง เดี๋ยวผมยังไม่มีนะ ขอให้พ่อส่งมาด้วย นะครับ เจ้าพิกซี่อ่ะ หรือจะให้ผมอ่านที่ตัวอันนี้เองเลยอะ แบบในส่วนพ่ออย่างเงี้ย ได้ไหม
ได้
ได้ มาถ้างั้นเรามาดูตัวถัดมานะครับ เจ้าพิกซี่นะ โดยอันนี้จะเป็นพิกซี่แบบอายุน้อยอยู่นะ แต่เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมอันนี้คือตัวใหญ่คือภูมิไปสุ่มได้มาจากเครื่องพ่อนะทุกคน คือตัวใหญ่เนี่ยทุกๆ3 นาที 35 วินะครับ มันจะทำการสเปนเหรอ ทำให้ พืชเนี่ยมันออแพนอะ 15.70 stat หมายถึงอะไรอะ อ๋อในวงอะคือมันจะอยู่เวลา15 วินะ
Mutation
ใช่ ก็คือ mutation pixie มั้ง โดยมันจะอยู่ในระยะ 15.70 stat นะครับ จะหมุนหมุนติ้วติ้วอ่ะ เมื่อกี้ก็หมุนมาตรงนี้ใช่ไหมครับ คือแล้วทีเนี้ยใช่ไหม มันจะทำการทำให้ต้นนั้นอะ โตเร็วขึ้นนี่หว่า 30 วินะ ต่อทุกๆ second นะ ทุกๆวินะ โอเคทำให้ผลนั้น ดี โดยรวมตัวนี้โคตรดี อารมณ์แบบไทรเซราทอปครับ แต่ไทรเซราทอปจะดีกว่า อันนี้จะเป็น พันธุ์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พ่อถืออะไรเมื่อกี้ตัวใหญ่ๆอ๋อโกเลมแบบกินบีนตัวถัดมาพ่อวางเลยครับ โอเค
ต้องให้ครบอันนี้ไว้
ใช่ เดี๋ยวต้องวิ่งไล่จับ เมื่อตัวนี้ ทุกๆ6 นาที 66 วิพี่ก็เวลาตึงเกิน666ใช่ไหม โดยที่เจ้าอิมเนี่ยนะครับ มันจะทำการ เล่นกับเรานะ โดยการมันจะวิ่งวิ่งไล่จับนะ กับเรานะ มันจะวิ่งหนีเรา แล้วเราก็ต้องจับให้ได้ โดยเวลาเราจับอะเราก็มันก็จะวิ่งออกสวนนะครับ แล้วมันเวลาเราจับมันได้เนี่ย แบบสัมผัสตัวมันได้ปุ๊บเราจะได้ reward นะ แต่สัมผัสตัวนี่ไม่ใช่เก็บมันมาเลยนะใช่ไหม
ไม่แตะ
แต่ ตอนมันกำลังวิ่งอยู่ก็พอแล้ว มันจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 15.09 นะเปอร์เซ็นต์ที่มัน จะเล่นอีกครั้ง เวลารับของแล้วนะใช่ไหม โดยของรางวัลเนี่ยมันจะ random นะทุกคน คือปกติจะได้เป็น ticket กับ reclaimer เนาะ แต่มันก็มีคนดวงดีได้ grandmaster ด้วย
ส่วนที่ได้แกน
ซึ่งตัวเนี้ยถ้า
ได้ถึง3นะ ถึง3อันเลยนะ
โอ้โห แบบ ไม่ต้องเสียตังค์1B เลยใช่ไหม แบบผู้เล่นใหม่มามีอิม8ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอันเนี้ย ก็ดีนะตัวนี้ ตัวถัดมานะครับ เจ้าทหารฟ้าของเรานะครับ เจ้านี่เลยตัวนี้ วางเลยครับ ยิ้มยิ้มก่อน โอเคแล้วก็วางไป โดยเจ้าทหารฟ้านะครับผมขอเรียกว่าทหารฟ้าแล้วกันเพราะพี่แกบินได้นะบินได้สูงมากแล้วก็มีรูปร่างคล้ายทหาร ถึงจะตัวเล็กกว่าไอ้เจ้าพิกซี่เราก็ตาม ทุกๆ3นาที37วินะครับมันจะทำการบินไปใกล้ๆผลทำการ enchant นะครับทำให้ผลเราอะติด Grimling นะซึ่งน่าจะเป็นตัวที่เป็นตัว main หลักนะครับที่ใช้ในการทำผลติด Grimling เพราะ cooldown ก็ไวถ้ามี mimic มาก๊อปปี้ก็ทำได้สบายเลยไม่ต้องพึ่งอะไรเลยใช่ไหมแต่คนส่วนใหญ่ main หลักมันไปอยู่ที่สเปรย์กันแล้วไงใช่ไหม เอาจริงนะผมก็เหมือนกันไม่ค่อยใช้สัตว์เลี้ยงเอาจริง ถ้าเป็นแต่ก่อนก็น่าจะใช้แต่อันนี้มันมีสเปรย์เข้ามาใช่ไหมครับ แนะนำหาห้องที่มัน craft ได้ทีละ3อันแล้วก็มีเวลา cooldown น้อยด้วยใช่ไหมครับ อันนั้นจะดี มาถึงเจ้าตัว main หลักแล้วนะครับที่ main หลักของจริงและอันนี้ไม่ใช่ขี้ๆแล้วนะครับเจ้า คอกอาไตคอกอาไท ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าผมจะเรียกว่าไก่มีปีกด้วยกันโดยพี่แกจะมีขาที่เป็น ไก่ หัวก็เป็นไก่แต่ว่าตรงลำตัวเนี่ยจะเหมือนแบบ เหมือนนกอะไรสักอย่างนึงนะแต่ก็มีปีกด้วยนะ ปีกเหมือนมังกรเลยอะหรือว่านี่คือไก่ที่เป็นผู้ใช้ผลมังกรเนี่ยแต่มังกรยังโตไม่เต็มที่ ก็อาจจะใช่ก็ได้นะใช่ไหม โดยเจ้าตัวละครไม่ดีสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับทุกๆ16นาที29วินะครับมันจะทำการทำให้ผลในระยะเนี่ย 20.52 stat มีโอกาสที่ 20% นะครับมันจะทำให้ผลอะติด silver นะแล้วก็มีอีก 1.02% ที่ทำให้ติด gold ด้วยเฮ้ยดีนะจริงอะใช่ไหม ถ้าแบบ100รอบอย่างเงี้ยอะได้โกเลย คือมันเหมือนกับใครไม่มีดวงสุ่มได้เจ้าตัวอะไรนะ ตัวเนี้ยตัวอะไรนะเจ้า dragonfly ก็ใช้ตัวนี้แทนได้แต่ไม่ชัวร์ แต่ก็ยังติด silver ได้ด้วยใช่ไหมครับ ถัดมานะครับทุกๆ10นาทีนะครับพี่แกนั้นจะทำการ spin เหรอ 5.21 different น่าจะเป็นการสุ่มมั้งครับทุกคนว่าจะเป็นผลไม้ไข่หรือว่าเพชร นะให้ทำการติด toxic mutation เหรอ
เป็น mutation อันใหม่
อ๋อถ้าใช้กับพุทธนะส่วนเอกเนี่ยก็จะทำการลด cooldown ไป 81.03 เหมือน toxic mutation นี่จะเป็นอันใหม่นะใช่ไหมครับ
ใช่
น่าจะหาได้จากตัวนี้เท่านั้นนะ ส่วนถัดมานะครับถ้าเมื่อใช้กับเพชรเนี่ยเฮ้ย Gen EXP เหรอ ตัวดีนะตัวเนี้ยใช่ไหม คือมันช่วยได้ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันจะสุ่มใช่ไหม อ๋อน่าจะรอบๆมากกว่าครับอันเนี้ยตัวเนี้ยนะถ้างั้นเวลาวางไข่อะให้วางกระจายใช่ไหมมันจะได้โดนได้ทั่วถึง
แต่ถ้าเรามีไอ้กองขนมเค้กเนี้ย
ไอ้เจ้าแพนเค้กเนี่ย
เอาไว้โดยรอบเอาไว้กระจุกเดียวจะดีกว่า
ดีกว่านะมันก็จะมารวมอยู่ตรงกลางเนี่ย
ถ้าไปอยู่ในวงมันก็จะมี ได้ทั้งหมด
ซึ่งตัวนี้นะถ้ามี8ตัวก็น่าจะดีแบบส่วนนี่เราน่าจะส่วนโกเลยโดยไม่ต้องพึ่งดราก้อนไฟนะครับ แต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยอยู่เนาะใช่ไหมครับ ส่วนเข้ามาช่วงท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าช่วงของเจ้าไวติ้งอะไรเนี่ย โดยเจ้าผลนะ พ่อผลผมได้มาไม่รู้กี่รอบนะครับ รอบนี้ โทษทีนะก็ไม่ได้ช่วยฟาร์มตรงไอ้นี่อะไรนะตอนที่เพิ่งอัปเดตนะครับไป ซ้อมเล่น slasher มาโอ้โหก็ โทษทีครับทุกคน แต่เดี๋ยวยังไงมันก็มีอัปเดตต่ออีกรอบนึงเดี๋ยวผมทำเพิ่ม
ได้ คืน
เย็นนี้ <laughs> สามคืนนี้
ช่วงคืนนี้
อันนี้น่าจะลงช่วงเที่ยงหรือไม่ก็บ่ายโมงนะทุกคนน่าจะเห็นลงกันละ โดยเจ้าไวเก็ตติ้งอะไรเนี่ยมันจะเป็นต้นที่ออกดอกมา คู่กันกับไอ้เจ้าต้นนี้เลยต้นอะไรนะไอ้สัตว์เลี้ยงอะไรนะคอกอัท้ายนะเพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะมีปีกเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ โอเค แต่คือเหตุผลอะใน Grow a Garden ที่เราไม่ค่อยแจกสัตว์เลี้ยงให้ใครหรือผลอะไรให้ใคร ใช่ไม่ค่อยใช้จริงๆ บวกกับมันไม่ได้มีเหมือน Toilet Tower Defense นี่ครับ หายากนะสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวแต่ถ้ามีเยอะจริงแจกแน่นอนครับเราจะงกไว้ทำไมล่ะมีเยอะก็ยังไงก็ใช้ไม่พออยู่แล้วจะมีกันอยู่ประมาณ ก็หลายรหัสอยู่นะแต่ส่วนใหญ่2รหัสนี้ใช้บ่อยครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคืออย่างนี้ เหตุผลที่เราไม่ค่อยแจกอะไรเพราะว่าคือมันต้องแอดเพื่อนครับแล้วทีเนี้ยภูมิอะเพื่อนจะเต็มแล้วไงใช่ไหมครับ มันก็เลยต้องเคลียร์เพื่อนอะไรกันนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้มีไปรษณีย์เหมือนอย่างอันนี้ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ Toilet ใช่ที่ว่าจะส่งอะไรได้ก็ส่งไปมันก็มีโอกาสโดนหยุดนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเอาจริงนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะยากและตอนนี้ระบบเทรดมาใหม่มันก็ยังมีกลโกงรูปแบบใหม่มาด้วยใช่ไหมครับ คือมันพอมีรูปแบบเทรดใหม่ใช่ไหมมันมีกลโกงแบบใหม่มา แบบ Toilet Tower Defense เปรียบผมเคยเห็นนะในอันนี้ที่มันแบบมาหลอกเนี่ย มันมีคนหลงเชื่อด้วยคือมันจะทำตามเหมือนแบบ Toilet Tower Defense ที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าแบบเฮ้ยพอความมวลเขาเรียกว่าอะไรนะ
ส่งของ
ไม่ อีกอย่างหนึ่งเป็นรูปแบบ เทรดแบบเนี้ยที่เราอะสมมติเขาจะส่งตัวที่มีค่าสมมติคิซึเนะด้วยกันเขามีนะเขาไม่กะจะให้ใครอยู่แหละเขาเลยบอกว่าให้ทุกคนอะประมูลมา ใครแบบส่งมาก่อนเป็นเครื่องประมูลถ้าจบถึงเวลานี้เขาให้คิซึเนะ ทีเนี้ยมันก็มีคนหลงเชื่อไงใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมเห็นอยู่ว่ามันมีคนอะเอานู่นเอานี่อะสัตว์เลี้ยงระดับดีวายมาให้ แล้วทีเนี้ยพอมีอีกคนนึงเอามาให้ดีกว่าใช่ไหม ก็บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะจ๊ะคือแบบตัวนั้นก็ไม่ได้คืนอย่างเงี้ยสมมติ ตามหลักแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นแบบคืออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งส่งมาก่อนนะเก็บไว้ก่อน แล้วพอถึงเวลาค่อยส่งแลกกันอ่ะอันนั้นคือประมูลที่แท้จริงใช่ไหม อันนี้ประมูลแบบพอหลุดเลยอะแบบผมก็เคยเจอนะ
ก็บางทีทำ ใช้ เป็น ส่งไปแล้วก็บิด
แล้วก็ยังมี พวกแบบคุณให้ผมมาหนึ่งตัวผมให้คุณ2เท่าอันนี้บิด 100% ก็ไม่น่าไว้ใจสุ่มอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นยูทูบเบอร์บางคนก็อาจจะทำจริง แต่บางคนก็บิดนะครับ ใช่ไหม มันแล้วแต่แล้วก็ระวังด้วยนะครับ ตู้เนี่ยตู้มาใหม่อ่ะดูด้วยชื่อบนหัวมันมีอยู่ใช่ไหมครับอย่างเนี่ยผมเดินมาหาพ่อผมเนี่ยก็มีชื่ออยู่บนหัวใช่ไหม เวลารู้ตู้ดูดีๆด้วย มัน
แต่บางทีมันก็นั่ง
ก็มี แต่เราต้องดูด้วยนะเวลาหยิบผลมาเอง
ไม่ถ้าเป็นตู้ปกติมันจะเดินทะลุไม่ได้
ใช่
แต่ไอ้ที่มันทะลุได้มันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่แหละ <laughs> ก็เคยมีนะแต่อันนั้นเป็น FC เขานะที่มาทำเนี่ยแล้วเขาก็เป็นยูทูบเบอร์จริงแต่มันก็มีคนแบบเวลาสมมติจะสั่ง ไม่ให้มันขึ้นคลิปอย่างนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะทุกคนใช่ไหม ผู้พัฒนาเขาไม่ทำหรอกแบบเนี้ยใช่ไหม ก็ยังมีกลโกงรูปแบบอื่นอีกเดี๋ยวมาทำคลิปแยกเอาด้วยกันนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะทุกคน
อันนี้โตช้าจังเลยอ่ะ
ส่วนใคร ช้าจริงรดน้ำไปรัวๆเนี่ย
กว่าตัวพ่อมัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแคปลงชุมชนด้วยกันนะคนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวบอกราคาด้วยเอาด้วยกันนะครับทุกคนเดี๋ยวบอกราคา น่าจะก็ในชุมชนเหมือนเดิมก็ไปดูกันได้นะในชุมชนผม ก็สักค่อนข้างที่จะ นานๆครั้งลงทีใช่ไหมครับนานๆครั้ง โอเค ก็ เดี๋ยวเอาไปดูกันเองแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าต้นนี้ในชุมชนผมใครอยากดูก็ดูได้หรือว่าในคลิปอื่นอาจจะมีให้เห็นกันอีกก็เป็นไปได้เพราะว่าน่าจะอยู่กับต้น อยู่กับรหัสพ่ออีกนานใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปผม Phoom พาเพลินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบาย